สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องเหตุผลที่ YG จัดทัวร์ BLACKPINK มาเอเชียช้ากว่าประเทศอื่น รวมถึงไทย และการถูกวิจารณ์ค่าตั๋วแพงเกินควร ซึ่งจากสื่อ thestandard ล่าสุดค่ะ ได้มีการรวบรวมข้อมูลมาเปิดเหตุผล โดยกล่าวว่า เป็นเพราะพิษเงินเฟ้อ เป็นเหตุทำราคาบัตรแพงขึ้นเป็นเท่าตัวหรือไม่ โดยประธานเอเชียแปซิฟิกไลฟ์เนชั่นเผยว่า กว่าจะนำคอนเสิร์ตใหญ่กลับมาแสดงในเอเชียได้ใช้เวลานาน และเชื่อว่าจะสร้างการเติบโตให้กับตลาดทั้งภูมิภาคในปี สองพันยี่สิบสาม บี บี ซี รายงานว่าหลังโควิดคลี่คลายลงและหลายประเทศประกาศผ่อนคลายมาตรการ ทำให้ BLACKPINK วงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ โดยมีสมาชิกประกอบด้วยจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ได้ประกาศเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ยิงยาวถึงปี สองพันยี่สิบสาม ขณะเดียวกันผู้จัดบริษัท YG Entertainment กล่าวว่าการวางแผนจัดทัวร์ของ BLACKPINK ประเดิมทัวร์ที่กรุงโซลประเทศเกาหลี ตามด้วยสหราชอาณาจักรยุโรปอเมริกาและเอเชีย เหตุผลที่ประเทศในเอเชียถูกจัดขึ้นให้อยู่ในทัวร์สุดท้าย เพราะเป็นการผ่อนคลายกฎระเบียบโควิดล่าช้า ขณะเดียวกันยังให้ความเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยแม้โควิดจะคลี่คลายแต่ก็ยังไม่หมดไป ทำให้การออกทัวร์คอนเสิร์ตยังมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งหมด ต้องตรวจหาเชื้อโควิดทุกครั้งเมื่อแสดงงานเสร็จในแต่ละประเทศจบลง เพราะหากมีศิลปินหรือทีมงานคนใดคนหนึ่งติดเชื้อโควิด อาจจะส่งผลกระทบต่อการทัวร์คอนเสิร์ตอย่างมาก โรเจอร์ฟิล ประธานภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไลฟ์เนชั่น ซึ่งเป็นโปรโมเตอร์รายใหญ่ที่ดูแลการทัวร์คอนเสิร์ตและจำหน่ายตั๋วระบุว่า การนำทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่กลับมาแสดงในเอเชียได้ค่อนข้างใช้เวลานานกว่าประเทศอื่นๆ แต่เมื่อทุกอย่างผ่อนคลายลงแล้ว กลับพบว่าแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศกลับมารับชมคอนเสิร์ตมากขึ้น คาดการณ์ว่าจะสร้างการเติบโตให้กับตลาดทั้งภูมิภาคได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่ประเทศไทยหลังจาก Live Nation Tero ได้ประกาศคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งเป็นการจัดรอบสองในไทย หลังจากก่อนหน้านี้ BLACKPINK เพิ่งมาจัดคอนเสิร์ต World Tour ในไทยเมื่อวันที่ เจ็ด และ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามศุภชลาศัย โดยล่าสุดได้เปิดผังที่นั่งและราคาบัตรคอนเสิร์ตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท เก้าพันแปดร้อย บาท เจ็ดพันแปดร้อย บาท หกพันแปดร้อย บาท ห้าพันแปดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาท สามพันแปดร้อย บาท และ สองพันแปดร้อย บาท ซึ่งจะจัดจำหน่ายในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนคลับผ่านทางช่องโซเชียลมีเดียอย่างหนัก โดยส่วนใหญ่บอกว่าตั๋วมีราคาค่อนข้างสูงและไม่สอดคล้องกับค่าแรงขั้นต่ำในไทย ด้านผู้จัดงานคอนเสิร์ตรายใหญ่ในไทยกล่าวว่า thestandard เวลก่อนหน้านี้ว่าหลังโควิดคลี่คลายลง ผู้จัดเริ่มจัดงานคอนเสิร์ตงานเฟสติวัลทั้งศิลปินไทยและต่างประเทศอัดแน่นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จะเห็นว่าบัตรคอนเสิร์ตมีราคาสูงขึ้น โดยเฉพาะการนำศิลปินต่างประเทศที่เป็นแถวหน้าของวงการ มีต้นทุนค่อนข้างสูงรวมถึงตัวแปรอื่นๆ ทั้งราคาน้ำมันและเงินเฟ้อ ส่งผลให้ค่าจ้างศิลปินและค่าลิขสิทธิ์เพลงสถานที่จัดงาน และระบบที่เกี่ยวกับโชว์ต่างๆเพิ่มขึ้น และนี่ค่ะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมค่าตั๋วถึงแพง ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ